สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KNP Room นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ sticker บังทันที่เป็นของคนไทยทำนะคะ หรือว่าเป็น fan-made fan art เป็นแบบพวกโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นของคนไทย create ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำในคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกชื่อแอคด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อต้องซื้อกับร้านไหนนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็มาดูกันที่ร้านแรกกันก่อนเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่เราซื้อด้วยบ่อยมากๆเลย เพราะว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ ก็นี่เลยจะเป็นร้าน iadorechuu นะคะ sticker เขาก็จะแบบมีหลายแบบมากเลย แบบมีทั้งแบบสวยแล้วก็แบบน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบน่ารักน่ารักหน่อย คือส่วนมากเขาก็จะทำเป็นธีมกันนะคะ แบบเป็นธีมเพลงอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็น YOLO YOLO นะคะ อันนี้ก็เป็น Microcosmos อันนี้ก็จะเป็นแบบ BTS Baby นะคะ แบบอยู่ในชุดชิบะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวดาวๆแบบเป็นเพลงแยกของแบบแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราชอบมากเลยคือมันจะเป็นแบบ เป็น glitter อะ น่ารักมากเลยอะคือสวยมาก คือได้มาก็ยังไม่กล้าใช้เลยอะเพราะแบบสวยมากเลยอะดูดิ คือเอาไปติดอะไรก็สวยอะนะคะ แล้วก็เขาก็มีแบบ sticker แบบเล็กด้วยนะคะ นี่เลย sticker แบบเล็กก็น่ารักเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นยอนทาน อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ ก็ซื้อมา2อันเผื่อใช้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ sticker นูนๆนะคะ แบบไว้แบบติดตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเราก็เอามาแบบตกแต่งกล่องนะคะ แบบมันก็จะนูนๆแบบนี้ กล่องเนี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะตอนนั้นรีบๆทำนะคะ นี่ก็เขาก็จะมีแบบไม่นูนด้วย ต่อมามาดูที่เซตนี้กันบ้างนะคะ เซตนี้ก็เป็นเซตที่เขาทำ season greeting ออกมานะคะ แล้วเราก็เลยซื้อมาเพราะแบบมันน่ารักมาก คือคลิปนี้อาจจะแบบพูดคำว่าน่ารักบ่อยหน่อยนะคะ เพราะแบบมันน่ารักจริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะคะ นี่ คืออันนี้ก็จะเป็นแบบปฏิทินนะคะ คือแบบแต่ละหน้าคือน่ารักมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละหน้านะคะ
แล้วเขาก็จะมีแบบ sticker อย่างเงี้ยมาให้ตกแต่งด้วยนะ คือเราก็สามารถแบบติดเข้าไปได้เลย อยากให้แบบน้องอยู่ตรงไหนก็ติดเข้าไปแบบได้ตามใจเราเลยนะคะ sticker ก็แบบ มีแบบเยอะมากเลยอะในเซ็ต คือรู้สึกว่าเซตนี้คุ้มมากแบบน่ารักมากเลยนะคะ เราไม่มั่นใจว่าเขายังขายอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าลองติดตามดูได้ เพราะว่าเขามีของน่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าร้านนี้เขาก็ไม่ได้ทำแค่ sticker นะคะ นี่เขาก็มี keyring ขายด้วยนะคะ คือแบบน่ารักมากสวยมากดูดิ เป็นวิ้งวิ้งคืออันเนี้ยเขาก็มีหลายลายนะคะ แบบเนี่ยลายรู้สึกจะตามนี้เลยนี่ แล้วก็ซื้อลายนี้กับลายนี้มานะคะ เป็น Black Swan กับ Bulletproof นะคะ cute มาก แล้วเขาก็มีกระเป๋าด้วย คือกระเป๋าอ่ะ ก็มีแบบทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยนี่ คือแบบเราเห็นคนซื้อเยอะแล้วแหละ อันเนี้ยเขาก็จะมีแบบตัวอักษรอื่นอีกนะ คือแบบให้เลือกเนี้ย น่ารักมาก คือแบบ follow ไว้เลยร้านเนี้ย คือแบบ cute ทุกอย่าง แล้วก็ร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นร้านที่ดังใน IG มากเลยนะคะ แล้วก็ซื้อมาหลายหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ คือร้านเนี้ยเขาจะค่อนข้างที่จะทำแบบตามเป็นธีมอัลบั้มนะคะ คือสินค้าอื่นก็มีด้วยแต่ว่าเราซื้อมาแค่นี้นะคะ นี่นะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบธีม Boy with Love คือร้านเขาอะค่อนข้างที่จะแบบ unique ทางเรื่องแบบออกแบบตัวคนนะคะ คือแบบจะเป็นหน้าน้องอย่างเงี้ย คือแบบพอเห็นแล้วรู้เลยนะคะ ว่าเป็นของร้านนี้ ก็แล้วเราก็ซื้อแบบ memo note มาด้วยนี่ ก็จะเป็นธีม Boy with Love ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธีม On นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็ซื้อเก็บไว้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบโปสการ์ดอัลบั้ม คือน่ารักมากเลยอ่ะ เราก็เลยซื้อเก็บไว้นะคะ ร้านต่อมานะคะ ร้านนี้เขาก็จะมีทั้ง sticker แล้วก็มีพวกแบบ pin ติดกระเป๋าด้วยนะคะ อันนี้คือ pin ติดกระเป๋าที่เราซื้อมา คือสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะคะ คือเขามีลายอื่นด้วยนะคะ เนี่ยสวยมาก คือแบบงานดีมากเลยนะ แบบเป็นเข็มกลัด งานดีมาก ไม่แพงด้วยนะคะ แค่130 บาทเองมั้ง แต่แบบงานดีขนาดเนี้ย เราว่ามันคุ้มมากเลยนะ แล้วก็นี่จะเป็น sticker นะคะ ของร้านเขาก็จะเป็นธีม Boy with Love เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึง ก็แบบ sticker ก็น่ารักมากเลยอะ่ะ นี่นะคะ ต่อมามาดูที่ร้านนี้กันบ้างนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านนี้เลยที่ทำโปสเตอร์นะคะ อันนี้มีคนถามเราเข้ามามากเยอะมากเลยว่าซื้อจากที่ไหนนะคะ ก็ซื้อจากร้านนี้เลย แบบเขาวาด fan art ออกมาได้สวยมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูทีละอันนะคะ ส่วนมากเราก็จะซื้อแทจองกุกมานะคะ จีมินด้วย คือรู้สึกว่า ตอนเนี้ยเขาก็มี พี่จิน พี่ก้าอย่างเงี้ยทำขายแล้วนะ ลองดูกันได้ สวยมากเลยอะ ลองอุดหนุนเขาดูนะคะ คือแบบไม่แพงด้วยใบละ50 บาทเองเนี่ย แต่แบบ fan art แบบกว่าจะผลิตออกมากว่าจะวาดอะไรเงี้ย คือแบบมันมีคุณค่ามากเลยนะ ก็ลองแบบติดตามดูนะคะ ต่อมาก็เป็นร้าน sticker อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้เขาก็จะทำพวก อะคริลิกด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอะคริลิก keyring ที่เป็นแบบเหมือน AirDrop อะ เนี่ยมันน่ารักมากเลยอะคือ create มากเลยนะ เราก็เลยซื้อมา อันเนี้ยเขามีขายใน I found something good ด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ แล้วก็ sticker ก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลย นี่ก็จะเป็นแบบ Team Boy with Love อันนี้ก็จะเป็นแบบ Heartbeat BTS World นะคะ อันนี้ก็เป็น Idol อันนี้ก็จะเป็นแบบ Auto Soul 7 นะคะ คือแต่ละร้านเนี่ย แบบก็จะแบบมีพวกแบบMap of the Soul 7 มีแบบ Boy with Love เงี้ย แต่ว่าดีไซน์เขาก็จะต่างกัน แต่แบบน่ารักทุกร้านเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความจริงมีลายให้เลือกเยอะกว่านี้นะคะ ก็ลองถามเขาดูได้นะคะว่ามีลายอะไรบ้าง ต่อมาอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็น sticker แบบนี้เลย อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบ เป็นโฮโลแกรมหรือเปล่า แต่มันสวยมากเลยอ่ะ ก็จะมีครบ7คนนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเซตหนึ่งนะคะ สามารถซื้อเป็นเซตได้ คือจะซื้อแยกก็ได้แหละมั้ง แต่เราซื้อมาเป็นเซตนะคะ มันจะคุ้มกว่า เนี่ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบมันเป็น fan art นะ แล้วแบบ มันดีไซน์ออกมาสวยอ่ะ ก็คือ อุดหนุน fan art อย่างเงี้ย มันก็แบบ ก็โอเคนะคะ เพราะแบบเขาก็วาดเองอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักมากเลย ต่อไปก็จะเป็น sticker ร้านใหม่นะคะ ก็จะมีแบบนี้ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะเขาน่าจะแถมมาให้นะคะ แล้วก็ที่เราซื้อมาก็จะเป็นที่เป็นรูปโทรศัพท์นะคะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ เขาเป็นร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดนะคะ มีวีกับจองกุกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะแถมแบบที่มันเป็นอย่างนี้มาให้ด้วย ที่แบบเป็นอันใหญ่ ก็น่ารักดีนะคะ ถ้าเอามาติด planner อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ พอเอาออกมาจากห่อแล้วมันก็จะเป็นแบบแนวนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอันใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คืออันใหญ่อ่ะก็ซื้อแยกได้นะคะ ส่วนอันเล็กๆนี่ก็จะมาเป็นเซตกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเซตของจองกุก ประมาณนี้ แล้วรู้สึกเขาจะมีแถมมาให้ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเซตของ V ประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น sticker นะคะ อันนี้ก็เราก็เอามาติดแล้วนะคะ คือความจริงอะตอนแรกเขามาในแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลอกออกมาติดในกล่องนี้แล้วนะคะ คือแบบน่ารักมากเลย รู้สึกว่าเจ้าของแอคเขาจะวาดเองด้วยนะคะ เนี่ยน่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก Map of the Soul 7 นะคะ เป็นเพลงแต่ละเพลง ก็ความจริงอยากซื้ออีกแผ่นมากเลย แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เปิดรับแล้วนะ ก็อาจจะมีเปิดรับเป็นลายอื่นในภายภาคหน้านะคะ ก็ลองติดตามเขากันดูได้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว sticker บังทันนะคะ ก็ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากให้เปิดกูรีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ